ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อเช้านี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร อีกวาระหนึ่งในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ลำดับต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามที่คณบดีแต่ละคณะ และสำนักวิชาจะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองพระบาท วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกมลรัตน์ไตรทวิทรัพย์ นางสาวกันทิมาเหมลา นายจารุนาถกรุณกุล นางสาวจุฑารัตน์ปัญจขันธ์ นายชัยชนะปิยมาวดี นางสาวทัพสันพรแสงสุขเอี่ยม นางสาวณัฐนีตั้งกิจอนันตศิลป์ นายณัฐพงษ์ภูมิผิว นายถาวรอินทโล นางสาวธรรมพรโคจนา นายธราธรฝ่ายนันทะ นายทิติพัฒน์จงเจริญชัยกุล นายธีรนัยอิทธิอุดมรักษ์ นายธีรเดชไหลสุพรรณวงศ์ นางนายนาพัฒน์ นางสาวปัทตรีคมขำ นางสาวประภาดาลิ้มปัญจนางกูล นางสาวปวิตราชัยบุตร นายปวีอภิลาภมงคล นางสาวปณพรภูมิจิต นายพลาทิพย์คักโนภาส นายพิรพัฒน์สุทธิมาศ นายภัควัฒน์ชูสุด นางสาวพัทรวดีโตปางกอบศิลป์ นางสาวมัทนันสังขวาศรี นางสาวรัตติยามีสา นายวรวินอัศววิสุทธิพันธ์ นางสาววิชุตาเจษฎาบัณฑิต นายวิทยวัฒน์แก้วส่องแสง นายวิวินทินสุขมาศ นายวีพอประมวลกิจจา นางสาวสถิการกลมเกลียว นางสาวสุภการจันแดง นายสมภพพินิจ นายสาธิตอยู่สถิต นายสิทธิชัยปิงการจนโรจน์ นางสาวสิริวัลสุขนิคม นางสาวสุทธิเดือนชุนการ นางสาวสุรีรัตน์มากเมือง นายอดิศรดูดี นายอนันต์เข็มพานิชกุล นายอนุกูลรัตน์สำโรง นายพินิหารผิวพันธ์ นายพิรัตน์ทิติมั่น นายอภิวัฒน์พรหมชาติ นางสาวอลิสาวันทัศน์ นางสาวอันนาพฤกษ์เจริญโชค นางสาวอัสฮาอิมาปารามิตะเดฟิ นางสาวอิสลามงคลพิชยลักษณ์ นางสาวอุมาพงกิจเดชโชติ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นายกฤษณพัฒน์สวิง นางสาวกวินทรากอบกู้วิทยา นางสาวกัญจนาเรือนผาม นางสาวกัญจนาเอี่ยมสมบุญ นางสาวการกนกภูผาทอง นางสาวการสุดาหลางง้อ นายกิตติทัศน์ศรีเงินงาม นางสาวเกศินีอินทรคจสาร นายเกาเหงียนอาน นายกิตกจรทัศนาสุทธิวงศ์ นางสาวควินฟาร์มเหงียนนู นางสาวจริยาจิตดี นางสาวจิรัชยาสุริแสง นางสาวจุฑามาศแจ๋วเจริญวัฒนา นางสาวจุฑามาศโพธาขวัญประชา นางสาวชันซีนีบัวเพชร นางสาวชยานินนิสัยมั่น นางสาวชยานิตศรีประดิษฐ์ นางสาวชยาพรตันติธรรม นางสาวชนนิพาตั้งวงพุทธ นางสาวชนิการชูสิทธิ์ นางสาวชนิการสุขศรี นางสาวชนิการหยงสตา นายชยพลบุญโชติ นางสาวชลพรศรีพรหม นางสาวชาติการเจียมสวัสดิ์ นายชานนท์ตันติวัฒนาไพบูลย์ นายชุติเดชทองดีเลิศ นายชวลิตภูลพิพัฒน์ นางสาวเชยยานุชบุตรคำโชติ นางสาวยานินปานศรี นางสาวยาติกาสายไพศาล นางสาวถาปณีเพชรละ นางสาวทิตินันเฉียบอุ่น นางสาวทิติปรเนียมณี นายณภัทรตมโน นายณภัทรเหมพัทรสุวรรณ นางสาวณัชชาปาลวัฒน์ นางสาวณัฐนิชาณทีสกุลเจริญ นางสาวณัฐนันท์บูรณวณิชวงศ์ นางสาวณัฐสรใจธรรม นายณัชนนท์นินอ่อน นายณัชนนท์สร้างสมจิต นางสาวณัฐพรชัยธีรสุเวช นายณัฐพลเสียงดัง นางสาวนิชการทรัพย์ธรรมรงค์ นางสาวดามิสากะมินศิลป์ นางสาวดวงใจทศพร นางสาวต้องตาสายทอง นายตันติกรเหล่าสุข นางสาวทิพาพันธ์ดำเกาะ นางสาวธนพรอมรพันทาง นายธนวิทย์แสงคีรีพัฒน์ นายธนสิทธิ์ไหลสงวนนาม นายธนาธรอินทรปัญญา นายธนาทิพย์กอดสวัสดิ์พัฒน์ นางสาวทิติราพรเผื่อนพงศ์ นางสาวทมนวันฟูประเสริฐ นายทวัชชัยจิตพร นางสาวธัญญาเฉียบฉลาด นางสาวธิดารัตน์สามคุ้มพิมพ์ นายทีทัศน์ปิยะพัฒนามงคล นางสาวนภัสสรแสวงสิริผล นางสาวนฤทัยหงสา นายณัฐพัฒน์สาสุภาพ นายนิพิษพลเชื้อชาติ นางสาวนิลาอู นางสาวบันทิตาสกุลกิติยุทธ นางสาวบุญญากรศรีศาสตร์วัฒกุล นายประกรณ์สิทธิ์พ่วงโต นายประจักษ์จิตซุ้มเขียว นายประนตรัตนา นายประหยัดเคนโยธา นางสาวปวิศรานาคศรี นางสาวปาจารีดอนคำพา นายปิยเชษฐ์จินศาสตร์ นางสาวปิยนุชตั้งมนัสสุขุม นายปุญญพัฒน์คำหมู่ นางสาวปรยาทองเหลือง นางสาวพรชีวินบรรจง นางสาวพรปวีสุขพงไทย นางสาวพรพัฒน์สอนจุฬาลักษณานุกูล นางสาวพลิตาอุดมศิรินิกร นายพศธรลิมปนัทธนโชติ นางสาวพัชรพรวิบูลย์วิมลรัตน์ นายพัชรพลนพโพ นายพจศิลป์สัมประสิทธิ์ นายพันลบหล่อมณีนพรัตน์ นางสาวพิมลำพากิติธรากุล นางสาวพิมวิภาสุวรรณกาศ นางสาวพิมลวรรณบุญโกย นายพีรพงษ์วงศ์พิทักษ์ นายพุทธิพัฒน์ละพัฒน์อาทิตย์ นายนางสาวพุทธิมาศผิวล่อง นางสาวภัคพรรุ่งเจรุ่งเรืองสกุลธร นางสาวภัทรนันท์ทูลเกียรติวงศ์ นางสาวภัทรพรชอบประดิษฐ์ นางสาวภัทราพรตันติวัชราภัย นางสาวภาราดาพีรชัยเดโช นางสาวภาสุรีทองเลิศ นางสาวมนลดาเพชรมาก นายรณภูมิชัยตราการกิจ นางสาวรัชยากรเมืองแก่น นางสาวรัตนาพรถนิมการ นางสาวรัตนาวดีศรีอ่อนจันทร์ นายเลิศรัตน์ไวยสุขศรี นางสาววนัชพรสุริยะ นางสาววรนันท์เกิดสัง นางสาววรรณพรเรืองเมือง นางสาววรัญญาขันติอุดม นางสาววรัญญาเรืองเดช นางสาววรินทร์พงษ์สำราญกุล นายวโรดมหุ้นสิริ นางสาววิทยาฟาราใจนี นางสาววิถาวณีเทพปรียากุลการ นางสาววิรัชนันทวุธา นางสาววิสาไสสุวรรณ นางสาวสกลวรรณปณีรวัฒน์ นายสมากรศรีพัฒนกุล นางสาวสลารัตน์นุใหม่ นายสัจจะอักษร นายสิทธินนท์พุ่มพวง นายสิทธิพรคงสุขโข นางสาวสุนิชาทองกล่ำ นางสาวสุดารัตน์เฟื่องมีคุณ นางสาวสุธาสินีสุทธิกลับ นางสาวสุนิตาชุนสกุล นางสาวสุพรรณษาคุณขยัน นายสุรพันธ์หงสุรพันธ์ นางสาวสุริพรคำแพง นางสาวสุลัคนาบางละมาศ นางสาวจิรวดีสุวรรณจันทร์ นางสาวอติการไกรโชค นางสาวอภิญญาปาติโก นางสาวอมิตาศรีภัทรพันธ์ นางสาวอลิสราพรวัฒนชัย นางสาวอัชรากังบุญมา นางสาวอัญชลิกาคงแสงแก้ว นางสาวอัญชิดาจันศรี ว่าที่ร้อยตำรวจโทอิทธินันท์ดวงงาม นายเอ็มดีซากิว นางสาวเอมมี่อู ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายภควัชชูสุด ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn Mahavithayalay ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอแสดงความชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิที่ มหาวิทยาลัยยกย่องเป็นเกียรติ บัณฑิตผู้ได้ร่ำเรียนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาบัตรในวันนี้ ย่อมต้องเล่าเรียนศึกษามาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี คงจะทราบตระหนักว่าการศึกษาย่อมมีส่วนสำคัญอยู่สามส่วน คือวิชาความรู้ วิธีการหาความรู้และการใช้ความรู้ วิชาความรู้นั้นเป็นหลักสำคัญเพื่อการเลี้ยงชีพ ส่วนที่สองคือวิธีการหาความรู้ เป็นเครื่องมือแสวงหาความรู้ แม้เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว เมื่อเล่าเรียนอยู่ก็ดี เมื่อจะต้องหาความรู้โดยตรง หรือแก้ปัญหาอย่างไรอย่างหนึ่งก็ดี วิธีการหาความรู้คือการรู้จักตั้งข้อสังเกต ตั้งคำถาม การแสวงหาข้อมูลหลักฐาน พร้อมทั้งการวิ การพิจารณาวิพากษ์หลักฐานว่าควรเชื่อถือและถูกต้อง การวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องราวเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง สังเคราะห์เป็นความรู้ พร้อมทั้งการเข้าใจคิดไตร่ตรองสถานการณ์บริบทต่างๆ จนสรุปได้ความรู้นำไปใช้การได้ นับเป็นเครื่องมือ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นสมบัติสำคัญที่ควรจะได้จากการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งจะใช้ได้ไม่หมดสิ้น ความรู้จะงอกเงยและเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ถูกตรง ก็ด้วยวิธีการหาความรู้ที่ถูกต้อง ทั้งยังเป็นเกราะป้องกันไม่ให้หลงผิดทางความรู้ การนำความรู้ที่ผิดไปใช้อย่างผิดๆ ความเสียหายใหญ่จะเกิดขึ้น ในทางตรงข้ามหากนำความรู้อย่างมีวิจารณญาณรอบคอบ มีสติปัญญาสอดส่อง เหมาะควรแก่การเกิดเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมได้อย่างแท้จริง ในพระบรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้บัณฑิตทั้งปวงผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรอันมีศักดิ์คือความสามารถในความรู้และมีสิทธิ์คืออำนาจอันชอบธรรมที่จะใช้ความรู้นั้นๆ ได้ใช้ความรู้วิธีการหาความรู้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม เพื่อความเจริญสุขถาวรของคนหมู่มากและบ้านเมือง
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมมาจักกริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
พนอม พดุงลูก พเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสุ ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญ ไทย ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทิวานี้ ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระผล สี พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือไป กา ธิราชบดี พระหฤทัย พระจักรี คือสุข ทุกข์ ของประชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เข้าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระสก ไทย ให้เล่า เรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนหน้า จำนงจำเนียน ถวายชีพ เพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอพระคุณ รัตน ตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรี นิรันดร์
น้ำใจน้องพี่สีชมพู
ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเถิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร นำพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประกอบ สัญญาประกอบความดีทุกอย่างต่าง ความดีทุกอย่างต่าง ไม่ยอมพระเกียรติเกริกไกร ขอตาพระเกี่ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชัยโย นิสิตพร้อมหน้า นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประกอบ สัญญา ประกอบความดีทุกอย่างต่าง ความดีทุกอย่างต่าง ไม่ยอมพระเกียรติเกริกไกร ขอตาพระเกี่ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชัยโย